ตม อืมเห็นบ่ ใส่กล่องมาที่นี่พี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ หอมเที่ยงพี่น้อง เนี่ยมึงดู หอมใช่ปะ เพราะท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอเพราะท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอมหอมเฟี้ยง อืมพี่ตม อืมเห็นบ่ เฮ็ดแล้วเกี่ยวแล้วกับกองพี่น้อง อืม กองก็ยังบ่ทันแล้วอยู่เด้ เอามันแห้งบ่ล่ะพอง ใส่กล่องมาที่นี่พี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ อืม กองไว้ย่านฝนห้ำ มึงดูล่ะพี่น้อง มึงดูล่ะเนี่ย ย่างมาแสดงว่าเว้าบ่ได้มันมีความสามารถเว้าได้ เมียเด้ หยังวะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาขนาดเมีย เอาน้ำน้ำ อุ้ยต้มเห็ดเข้าไป โอเคโอเคอย่าย่างไก่เลย อืม โอเคโอเคอย่าย่างไก่เลย อืม แสดงว่าเว้าบ่ได้มันมีความสามารถเว้าได้ เมียเด้ หอมใช่ปะ เพราะท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอเพราะท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอมหอมเฟี้ยง อืมเลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย ดูนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ พี่ตม อืมเห็นบ่ เลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย ดูนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ หอมใช่ปะ เพราะท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอเพราะท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอมหอมเฟี้ยง อืมดู <laughs> เก็บมัดเข่าพี่น้องโอ้ยมันคักเนาะท่านอยากได้คลิป <laughs> อ้าว เลย หอมใช่ปะ เพราะท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอเพราะท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอมหอมเฟี้ยง อืม บ่มีเสียงเว้าอันคันว่าเงียบๆแสดงว่าเมียเด้อพี่น้อง แสดงว่าเว้าบ่ได้บ่มีความสามารถเว้าได้ เมียเด้อแสดงว่าเว้าบ่ได้บ่มีความสามารถเว้าได้ เมียเด้อ อ้าวหวัดดีพี่น้องสิพามากล่องเขาเด้อจ้ะ นี่นี่เขาเอิ่นเอิ่นมัดเขา มามา บ่มีเสียงเว้าอันคันว่าเงียบๆแสดงว่าเมียเด้อพี่น้อง ดู <laughs> เก็บมัดเข่าพี่น้องโอ้ยมันคักเนาะเพิ่งอยากได้คลิป <laughs> อ้าว ลุย เฮ็ดแล้วเกี่ยวแล้วกับกองพี่น้อง อืม กองก็ยังมาทันแล้วอยู่เด้ เอามันแห้งบ่ล่ะพอง หอมใช่ปะ ก็ท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอมาท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอม หอมเฟี้ยง อืมเอาน้ำน้ำ อืม อุ้ยต้มเห็ดเข้าไป เห็ดแล้วเกี่ยวแล้วกับกองพี่น้อง อืม กองก็ยังมาทันแล้วอยู่เด้ เอามันแห้งบ่ล่ะพอง อืม คุณนะ ขอบจากได้คลิป นี่บ่พี่ต้ม อืมเห็นบ่ บ่มีเสียงเว้าอันคันว่าเงียบๆแสดงว่าเมียเด้อพี่น้อง แสดงว่าเว้าบ่ได้บ่มีความสามารถเว้าได้ เมียเด้อดู <laughs> เก็บมัดเข่าพี่น้องโอ้ยมันคักเนาะเพิ่งอยากได้คลิป <laughs> อ้าว ลุย อืม <laughs> อย่าง อย่างวะแสดงว่าเว้าบ่ได้บ่มีความสามารถเว้าได้ เมียเด้อ อ้าวหวัดดีพี่น้องสิพามากล่องเขาเด้อจ้ะ นี่นี่เขาเอิ่นเอิ่นมัดเขา มามา พี่ต้ม อืมเห็นบ่ ใส่กล่องมาที่หนึ่งพี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ อืม เดี๋ยว อหย่างวะเลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย คือนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ บ่มีเสียงเว้าอันคันว่าเงียบๆแสดงว่าเมียเด้อพี่น้อง อืม เดี๋ยว อหย่างวะใส่กล่องมาที่หนึ่งพี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ หอมใช่ปะ เพราะท่านได้อัน อันนี้หอมเหรอมาท่านได้กินอยู่หอมเหรอหอม หอมเฟี้ยง อืม โอเคโอเคอย่างย่างไก่เลย อืม หยังวะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาข้าวหลามยัง หยังวะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาข้าวหลามยัง อืม <laughs> เดี๋ยว อหย่างวะใส่กล่องมาที่หนึ่งพี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ อ้าวหวัดดีพี่น้องสิพามากล่องเข่าเด้อจ้ะ นี่นี่เขาเอิ่นเอิ่นมัดเข่า มามา มึงเลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย คือนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ เลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย คือนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ พี่ตม อืมเห็นบ่ บ่มีเสียงเว้าอันคันว่าเงียบๆแสดงว่าเมียเด้อพี่น้อง ใส่กล่องมาที่หนึ่งพี่น้องจ้ะมึงดู อย่าพากันวิ่นเด้อ โอเคโอเคอย่าย่างไก่เลย อืม อืม เดี๋ยว อหย่างวะ อหย่างวะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาข้าวหลามยัง อืม คุณนะ ขอบจากได้คลิป นี่บ่ กล่องไว้ เอามันกระเซ้าสันต้นเนาะเมีย ขอบอยากได้คลิปเนาะพี่น้อง กล่องไว้ เอามันกระเซ้าสันต้นเนาะเมีย ขอบอยากได้คลิปเนาะพี่น้อง หอมเที่ยงพี่น้อง เนี่ยมึงดู เลย เนี่ยพี่น้อง มึงดูเรามัดเข่าโอ้ย คือนะเนี่ย เห็นบ่จ้า มันซ่อนหลายเนาะ อืม กองไว้ย่านฝนห้ำ มึงดูนะพี่น้อง มึงดูล่ะเนี่ย ยางไม่ตม